ซู่ซ่าพาใจหวิว “ดิว อริสรา คัมแบ็กฉายา เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล ฟาดซีนเซ็กซี่ขยี้ใจรัวๆ ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วมองมุมไหนก็แซบร้อนฉ่าไฟลุกทุกช็อต ต้องบอกว่ากลับมาทวงบัลลังก์แซบฉายา เน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล ได้แบบเต็มคาราเบลสุดๆ สำหรับนักแสดงสาวลูกหนึ่งอย่าง “ดิว อริสรา ทองบริสุทธิ์” ที่ห่างหายจากการเปิดโหมดแซบซ่ามาพักใหญ่ เนื่องจากต้องทุ่มเวลาให้กับ น้องไซลาสลูกชายสุดหล่อวัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู “ดิว อริสรา” เดือดฟาดใคร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ไม่ยอมเพื่อนๆผสมโรงฟาด support สนั่น โอ้โห กุ๊บกิ๊บ นุ่งวันพีซเว้าสูงเสิร์ฟซีนร้อนฉ่ารับเดือนเกิด มุมไหนก็สวยแซ่บเต็มตา ทุ่มสุดตัว ใหม่ ยอมผอมจนโดนบูลลี่เพื่อบท ตุ้ม ถ้าไม่ใช่เพราะงานไม่คิดจะกลับไปผอมเบอร์นี้อีก แต่ทว่าล่าสุด วันที่ 3 กันยายน 2566 หลังจากที่ได้ควงแขน น้องไซลาสและเซบาสเตียนลี สามีสุดที่รักไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลแล้วนั้น งานนี้คุณแม่ลูกหนึ่งก็ไม่พลาดสาดความเซ็กซี่มาขยี้ใจแบบเต็มระบบในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว ฟาดมาให้ได้ชมแบบรัวๆเผยให้เห็นสัดส่วนสุดจึ้งอกเป็นอกเอวเป็นเอว ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละช็อตและท่าโพสที่คุณแม่ลูกหนึ่งปล่อยออกมาเตะตานั้น ทั้งแซ่บทั้งซู่ซ่า มองมุมไหนก็ร้อนฉ่าไฟลุกไฟท่วมสุดๆ ขณะที่ทางด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับที่ผ่านมาเห็นต่างเป็นต้องแวะกดไลค์ คอมเมนต์ซูโฮสความคัมแบ็กและสาดไฟลุกให้กับความร้อนฉ่าของ “ดิว อริสรา” กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว